เพชรนำโชค สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผมเพชรพารวยกะสวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สุขคน มื้อนี้อันได้เดินทางมาฮอดบ้านฮอดป๋านวยนะพี่น้องเมืองรถเพิ่นแต่งเองพี่น้อง มาตามแนวทางของป๋านวย งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 มานำกันครับ
ก็บอกฝีมือพ่อโลด
1 3 3 4 5 6 ตัว
บ่เขาเขียนเอา พ่อเพิ่นเขียนตัวน้อย
บอก
พ่อมันเขียนตัวน้อย
อันนี้ให้เพิ่นเขียนโลด
อ่ะ เอาพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
โดนๆ
เดินขึ้นมา
จังไดมาเนาะพ่อเนาะ
เออ
ต่างคนต่างไป แต่อันเป็นจังไดพ่องวด
เดี๋ยว
ที่ผ่านมา
เอาเป็นเลขล่างมันบ่หลุดจักเทื่อดิ
โอ้เลขล่างพ่อเดินดีมันบ่
แต่มันหลายตัวหลายตัวแต่เขาคัดแล้วมันคัดเป็นหลักเป็นหลักไหม
ค่ะ
ขั้นสุดเต็มเนี่ยมันจักตัวพ่อชุดเต็ม
ชุดเต็มมัน30
โอ้มัน 30
โอ้
30แต่เขาคัดออกได้เยอะ
โอ้
อ๋อ
พ่อคัดให้อยู่
แต่บัดนี้บางนึงนี่มันก็ มีหลักสี่เนาะ
ครับ
หลักสี่มันก็ได้มีแต่41 43 44 45 46เด้อ
โอ้
อ๋อบ่หลายตัวตัวนี้
งวดที่แล้ว
ว่า เมื่อที่แล้ว วันนี้ก็มีหลักเก้า
เดี๋ยว
91 93 94 95 96 51เท่านั้นแหละ
เอาบ้านใกล้ทางเด้อค่ะ
อันเดียวพ่ออันหลักฐานของเก่าชุดเต็มผมเบิ่งนะครับ
นี่ตัว
ให้ FC เบิ่งนำเนี่ย
นี่บ่ผิดจักเทื่อนี่บ่จุดนี่
อ๋อ โอ้แดดซองพอดีพ่อ
เดี๋ยวบ่ เข้าบนกับเข้าล่างบ่นี่นี่
แดดซองพอดี เอ้านี่ได้พ่อซีซี
นั่นแหละซีก็มี
เอาเข่าซีซีตัวนี้อันนี้ชุดบนมาพ่อนี่
สุดบนล่างบนล่าง
โอ้อันนี้เป็นบนล่าง
จ้าคัดแล้ว
เข่าซีซีตัวนี้
นี่เพราะเลขมันเด่นสี่เลขเด่นสี่ก็มีเท่านี้หลักสี่
ครับ โอ้เลขเด่นซี
แล้วก็มีนี่ หลักสี่มีเท่านี้
โอ้หลักสี่
นี่เด่นสี่ว่างั้น อันนี้เด่นเก้าหลักเก้ามันมีเท่านี้ นี่หลักเก้า
ครับ
91 92 เอา91
นี่เป็น
93 94 95
มีเป็นหลักมีเป็นหลัก
หลักเป็นหลัก
96 เท่านั้น
มีเป็นหลัก
อันนี้คือสูตรเต็มของพ่อ
ใช้พ่อให้ลูก
เอาให้ FC เบิ่งย้อนหลังนะ FC เบิ่งย้อนหลังมา
ลูกก่อน FC เบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ
นี่หาว่า
เขาซีซีน่ะ
30ตัวนี่บ่ผิดจักเทื่อนี่เห็นบ่
โอ้ถ่ายเอาสุดเต็มเลยแม่เฮาแม่
นี่ไล่
อันนี้ชุดเต็ม
เบิ่งรถนี่ ไล่เบิ่งรถนี่เด้ที่เขียนเลย
พ่ออันแต่ละงวดบ่พ่อนี่ ฮึ่งงวดประจำฮึ่งประจำปีเลย
แต่ละงวด ประจำปีเลยนี่นี่เด้
อันตัวนี้น่ะ
นี่เด้
ชุดนี่บ่พ่อ
ชุดนี้เลย
ประจำปีเลย
ประจำปีเลย
สมมุติว่าปี67อันเดือนมกราจนฮอดเดือนธันวาแม่นบ่
ปี 67มันก็มาเลยได้44บ่
ค่ะ
ครับ
<laughs> ปลายปี
ปลายปี
ปลายปีเริ่มอ๋อ
ปี 67เริ่มวันนี้เนาะ
ค่ะ
ปี67นี่เริ่มวันนี้แหละ
งวดนี้เป็นงวดแรกวันที่ 17
งวดนี้เป็นงวดแรกได้อพ่อ
งวดแรกเอาฟันธงมึงเนาะบัดนี้
เอา
เอาให้พ่อจับคู่ให้
ให้พ่อจับ
มาจับคู่เนาะ
ค่ะ
เอาวิ่งก็เนาะ
ค่ะ
เอาวิ่ง
ครับ วิ่งบนล่างป่ะพ่อ
บนล่างวิ่ง9 เอาแถมจักตัวกัน
บนล่างเก่าคือ
หนึ่งเอาแถมเนี่ยจักหน่อยที่เด่นคักโพด
มาตรงเลขดังเลขกัน
<laughs>
เพราะก็ย้อนพ่อว่ามันสิซื้อได้บ่ติ
มันจะซื้อได้ว่า91 93 94 95เอาบนเต้าไหลเนาะ95 96 97เท่านี้ แถมซัวอีกหาหนึ่ง
มีตัวตัดบ่พ่อนี่
บ่ตัด
มีตัวเด่นบ่พ่อ
นี่เด่นเด่นนี่ก็สิเด่น91นี่แหละไว้ แต่ส่วนมากบ่ค่อยมาเลย
เน้น 91
โอ้ ตัวเก่งที่สุด
แต่เนี่ย บนล่างนี่นะเอา
แต่ว่าหลายตัวก็จริงอยู่แต่พ่อเน้นให้
แต่มีตัวเน้น
เน้นให้
มีตัวเน้น
เน้นให้
บ่หลายบ่หลายหนึ่งสองสาม
บ่หลายที่เลขซ้ำนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่
เจ็ดคู่ เจ็ดคู่บ่หลาย กลับตัวพร้อมบ่พ่อนี่
บ่ครับ
โอ้ยถือว่าบ่หลาย
นั่น บ่หลายเด้บ่เนี่ยบ่
นี่เด้อันนี้เลขอันนี้ไม่ได้กลับสักตัวเลย
ใช่ใช่ใช่ ถ้าบ่กลับนี่ตัวนี่ถือว่าบ่หลายเลข
เลขสุดเบิดปีนี่ไม่ได้กลับเลย
ค่ะ
ถ้าว่ามาเลยเป็นเลขเป่าเลขยังกับบ่พลาด
โอ้ โอ้ถ่ายเอากันนะ
เพราะว่า
โอ้
ถ่ายไปถ้าเบิ่งเนี่ย
โทรศัพท์เคียงนั่นพันอยู่พุ่นบัดนี้
ว่าพื้นเขาจะซื้อ30ตัวมันก็บ่ขาดทุน30มันกับบนล่างก็60ตัวมันก็ได้กำไรอยู่ด้วยล่ะ
แม่น
ทั้งเสื้อมันเขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นพอดมีกำไรอยู่
มีกำไร
เอาเขียนตัวใหญ่ๆให้ FC เบิ่งแหน่
เขียนเลยตัวนี้
เออเขียนเลย
เอาผู้เขียนเขียนไงเขียนแล้วนี่ตามนี่แหละ
ครับ
ค่ะ พ่อ
เบิ่งตำราพ่อ
ให้แม่ครัวถามเนี่ย
อ๋อ
เคยได้ยินข่าวว่าช่องเจ็ดสีนี่มาถ่ายดูอีหลีบ่
ว่ามันถ่ายตะกี้มันถ่ายเอารถก็ทั้งรถทั้งเอียงละ
ถ่ายทั้งรถทั้งคน
อันรถ
อันมาจากเทียพ่อ
เพราะว่าเพื่อนมันออกข้าวโดนหลายแล้วหลายปีละ
ครับ
7-8เที่ยวละ
แปดเทีย
อันเป็นข่าวน้ำมันน้ำแนวทางนี่บ่พ่อเฮือจังใด
ทั้งรถ ข้าวอันผ้าอยู่รถ
อันรถ เป็นจังไดพ่อนี่รถจังว่าเป็นคนดังเป็นรถดังนี่พ่อหมายความว่า
รถ เพราะว่าติดผ้าหลายนะผ้าพลาสติกรถหลายก็มู
โอ
บน้
บ้านนี้ช่องเจ็ดสีเลยมาสัมภาษณ์สงสัยมันเถอะ
จะโดนแล้ว
โดนแล้ว
<laughs>
หลายปีแล้ว
บ่ไม่คือไม่
โอ้ได้ยินข่าวว่าได้ยินพ่อเพชรว่าคนดังช่องเจ็ดสีเป็นอหย่างเป็นดาราช่องเจ็ดสีว่าซั่นแม่ครัวกับหัวตาสิมาเห็นตัวจริงเสียงจริงนี่ล่ะ
ดาราซองเกียรติแล้ว7-8เทียฟังพ่อเพิ่นเว้าได้ไหมยัง
โอ้
มาประจำอยู่นี่
แสดงว่าแถวเฮายังมีดาราอยู่ดิเนาะ
มีเนาะโอ้ย
เฮ้ย
จะมาแถวเฮาเด้คนละจังหวัดเนาะพ่อ
เอามันก็บ่ไกลเฮาเนาะ
อันนี้แหละเอาที่เราเขียนเลย
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อที่ให้แนวทาง FC หรือว่าแม่ครัวนะคะ
อันนี้ มันเป็นงวดแรกของปีใหม่เดี๋ยวงวดต่อไปสักคันเสียว
งวดแรกของ
ค่ะ
ก็จะตั้งใจเฮ็ดให้
โอ้ครับครับ
ค่ะ
แต่นี่มันบ่พลาดเพราะว่าเลขอันนี้ ปีเก่าใช่ไหมปีเก่าบ่ผิด
ค่ะ
แต่ปีใหม่นี่ต้องยังมึงสักกัน
ขนาดบ่ตั้งใจยังถือซีซีอยู่เด้อพี่น้อง
จะฟ้าไปเต็งมันคัก
<laughs>
แต่รอบปีกายนี่เห็นว่ามันเข้าตลอดเลย
ค่ะ
มักเอาแต่ล่าง
ค่ะ
ส่วนมากมันเข้าล่างแล้วก็บน
ค่ะ
ที่มาล่างหลายก็
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ เอาเดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะ เด้อพ่อ
ใช่ละเอาเดี๋ยวพ่อเพิ่นได้โอ้โอ้พ่อเพิ่นเขียนสรุปของพ่อก็ได้แต่ว่า
บ่สิเขียนตัวใหญ่ต่อกันเลยเสียวลายมือไว้เล่าไว้กันเทิง
มี โอ้มี95นำ มี95มี96
เอาเบิ่งเอา
หนังสือให้เลขกับว่าซื้อแล้วหนังสือหิม
เอาแสดงว่าพ่อจับอันแสดงว่าพ่อจับหนึ่งจับทหารหนึ่งตัวนี้
จำหนึ่งจับทหารหนึ่ง
พ่อจับทหารหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเลขฝันซื่อๆ ฝันหาหนึ่ง
พ่อยังเกาะซื้อเรา
ป๋านวย
ป๋านวย
ป๋านวย ป๋านวยนี่คือชื่อพ่อเพิ่นล่ะ
หน่วยไม่เขียนสีบ่ล่ะ เขียนคือกันบ่ล่ะ
ว่าได้เขียน
ยอยักษ์
เดี๋ยวยักษ์อีกบ่พ่อ
ยอยักษ์ไทยอันนี้เป็นนวาด
นี่บ่
เออนี่แหละหน่วย
เออมันบ่มีมาเอกเนาะต้องเป็นหน่วยเนาะ
เออป๋าต้องไม่เอกโไม่จัดจะว่า
ป๋าต้องไม่เอก ปออาป๋า
เออจัดจะว่าเนี่ยเนาะ
นี่ป๋ามัน ตัวนี้บ่
เออ
อ๋อ <laughs> ซื้อคนดังที่เขียนหยัง
นี่เลขติดนะเห็นว่าเลขสี่ตัวนี่แต่ติดอยู่นี่คันบ่ติดอยู่นี่คือว่าได้เงิน
โอ้คันบ่ติดอยู่นี่ก็คือบ่ถือกันบ่พ่อ
นี่
เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยว
นี่ติดไว้นี่เฉพาะเลขล่างนี่
ค่ะ
ล่าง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 
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรล่างบ่พ่อ
สูตรทั้งล่างทั้งบนละแต่ต้องติดอยู่นี่
ใส่พ่อเลขติดมีตัวใดเนี่ย
เลขสี่ตัว
โอ้14
68
68
1468
ต้องติดอยู่นี่
อ๋อ
โอ้แต่พ่อบ่ได้เขียนลงให้
แต่ว่ามันสิเป็นครบบนล่างบ่พ่อ
ครบเขาอยากซื้อบนก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะมาล่าง
อ๋อ
ที่ได้เขียนล่าง
ได้พ่อเขียนล่างไว้อยู่โอ้
ได้เลขล่างเฉพาะเลขล่างเดี๋ยว
พ่อเขียนลงไหมให้ FC จับวินเอา
เดี๋ยว
สี่ก็ติดสี่เลย663ก็ติด6เลย
ค่ะ
14ก็ติดสี่เอาแต่สี่พอมันมี
โอ้มันสิมาตัวเดียวภายในสี่ตัวนี่สิมาตัวหนึง
เออ
แต่ว่าส่วนมากสิเป็นลักยัง
ส่วนมากเป็นลักหน่วย
เป็นหน่วยบ่พ่อ
เป็นหน่วยหลายกว่า
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เพราะคัดเอาแต่หน่วยเลย
เอาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิเขียน
เดี๋ยวฟังเบิ่งปีใหม่สักวัน
ป๋าหน่วย
ปีนี้มันงวดแรก
โอ้ ปีนี้งวดแรกพ่อว่าให้ซ่อมมันก่อน
เออซ่อมมันก่อน
ถ้าซ่อมมันก่อนอันเดียวงวดหน้าเฮามาป๋าเพิ่นสิคัดให้คักๆว่าซั่น
ซ่อมรถรถใดแตก
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับแล้วแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ของป๋าหน่วยบนล่างวิ่ง9กับ1ส่วนจับคู่ก็มี7คู่91 93 94 95 96 97แล้วก็51 พ่อเน้นให้ตัวเดียวคู่เดียวก็คือ91เด้อพี่น้อง ฟันธงให้ตัวเดียวคู่เดียว91เด้อพี่น้อง91เด้อ พ่อเพิ่นว่าให้เน้นล่างเด้อพี่น้อง
เอาพ่อแล้ว
เน้นล่าง
พ่อ
ให้เน้นล่างกันบนว่าง่ายๆพ่อบอกว่าให้เป็นบนล่าง เน้นล่าง เน้นล่างกันบน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
ลอตเตอรี่เด้อค่ะ 51ว่าซั่นเอา
เอาถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กะมันๆแฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
51
มันฝันแบบลามก ฝันว่าเขามากำของ กำมือก็หานิ้วก็หาหนึ่งเด้อ
แม่น
โอ้พ่อซื้อลอตเตอรี่ 51
แม่น
โอ้ ตัว 51นี่เป็นเลขความฝันแม่น แม่น ตัว 51นี่
แม่น แม่น
โอ้ 51พ่อเป็นเลขฝัน
นั่นเก้ากับห้า 51กับ91นี่เป็นเลขฝันก็เลย มันพอดีกับว่าเขาวิ่งกับเก้าพอดี
ค่ะ
เออ
เอา อันนี้เด้อค่ะ แม่ครัวจะบอกให้ฟังว่า พ่อเพิ่นเขียนตัวน้อย ย่าน FC บ่เห็นเนาะค่ะ FC ก็อ่าน แม่ครัวก็เลยมาเขียนให้ FC ตัวใหม่เนาะค่ะ ตัวใหญ่ๆ เอา 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ป๋านวยคนดัง ช่องเจ็ดสีเนาะค่ะ เอา เพิ่นเด่นบนล่าง 9 กับ 1 เด้อค่ะพี่น้อง จับคู่ก็มี 91 95 93 96 94 97 อัน 51 แถมเนี่ยบ่แม่นหยังเด้ค่ะ
เลขฝัน
เลขฝัน พ่อเพิ่นฝัน ฝันว่าได้บายของลับ บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าฝันดีเนาะพ่อเนาะ เด่นที่ล่าง
โอ้ย คันฝันว่าได้กำสิบ่แม่นซะบ่พ่อ
สูตรล่างนะคะ สูตรล่างของพ่อ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี่
ไม่ยิงแล้วมากำ
ครับ
คันบ่มีภายในสี่ตัวพ่อว่าบ่ต้องซื้อ สำหรับ 1468 เด้อค่ะ
146
แม่น 1468 นี้ติดล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอา พ่อขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ
เอาพ่อ ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่ให้แนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพ่องวดหน้าสิมาอีกอยู่เด้อพ่อ
สิมาตามพ่อ ถ้าของพ่อแตกงวดนี้ งวด